เอาละฮะมาลุยกันต่อในกระท่อมโลหิตโอเค let's go ข้างใน โอเคครับมีเครื่องพอดีลุยเลย พักหมด 2v8 นะครับ มาเล่นโหมดปกติกันบ้าง มาดูกันว่าฆาตกรคนเดียวเนี่ยผมจะสามารถเอาอยู่ไหม ปั่นเรื่อยๆครับ3คน เจ๋วๆไปเลย มาแล้วพี่ระฆังทองเอ้ยมาถึงเปิดแผลเลย โถ่เอ้ย อ่ะยืนหน่อยเพื่อน สวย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  เพื่อนโดนเพื่อนโดนครับ มาถึงก็เจอพ่อหนุ่มระฆังทองอีกแล้วอ่ะ <laughs> โอเคครับว่ากันไป ปั่นต่อปั่นต่อครับ ไปได้เยอะแล้วเครื่องเนี้ย ผมใช้เครื่องมือเลยนะ จะกลับมาอีกไหมเนาะ เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงเฉยๆครับไม่มีอะไร โอเคครับ กล่องเครื่องมือผมหมดละ เอาเครื่องนี้ให้เสร็จ สวยงาม ไปครับ ทีนี้เราก็หาอีกเครื่อง เดี๋ยวเราจะแอบเนียนเข้าไปช่วยเพื่อนนะ เฮ้ยเขาวิ่งสวนกับผมอยู่วะ เฮ้ยเพื่อนเรามาแล้ว จะกลัวนะ มาแล้วมาแล้ว เขาจะปรากฏตัวแล้ว อาจจะเปิดแผลผมได้ผมนั่นไงว่าแล้ว วิ่งยาวเลยครับ ไปเปิดแผลคนอื่นละ อ่ะปั่นเครื่องนี้ก่อน โอเค โอ้อยู่ตรงนั้นเลย เขาจะเดินมาแถวนี้ป่ะ นี่อีกทีนึงนี่ผมล้มเลยนะเนี่ย ไปเพื่อนไปฮิวกันปะ มาตรงนี้มาตรงนี้ อ่ะเพื่อนฮิวให้เราก่อน โอเคครับ ลาลาครอฟปั่นอยู่ ฮิวเสร็จเดี๋ยวไปต่อนะครับ มามามาลุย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  แล้วก็หาเครื่องกันดีกว่า อีกตั้ง4เครื่องเนี่ย ไป let's go ย้ายโซนปั่นนะครับ นี่เลยเนี่ย ได้ครึ่งหนึ่งนะ เครื่องนี้ ไปเลยครับ ปั่นให้เสร็จ เอ้า เบื่อจริงๆ เจอบ่อย เจอบ่อย เขาตามผมมาละ ต้องหาจุดจุกละ เขาจะเอาผมไม่ได้อะ โดนแน่นอน ไม่เป็นไรครับ เหลือ3เครื่อง เอ้า โอ้เสาอยู่ตรงนี้ อุตส่าห์เอา perk มาปะโธ่ เครื่องตรงนี้ได้พอสมควรนะ พับเลย โอเคเพื่อน เขาก็ยังคงเป็นห่วงผมนะ ปุ๊บ เปิดมาฟันฉับ ได้ไหมฉับหนึ่ง โดนฉับหนึ่ง วงแตกละทีนี้ เดี๋ยวรอเพื่อนวิ่งสวนมาช่วยเรานะ เฮ้ย มันจะอะไรขนาดนั้นน่ะ จะอะไรขนาดนั้น เอ้ย หลอก โดนหลอก เอ้ยปะโถเอ้ย นิดเดียว นิดเดียว ไม่ทัน เฟส2เลยผม ตึ้ง2เครื่อง เอาไงทีนี้ รอเพื่อนมาช่วยอีกรอบนะ ได้อยู่ได้อยู่เกมเนี่ย ไปเพื่อนหลบไปฮิว หลบไปฮิวหลบไปฮิวหน่อย ฮิวหน่อยเพื่อน โอเคแยกทางกันก่อนนะฮะโอ้ โดน เรียบร้อย แหม่เกือบดีเกือบดี perk ที่เอามาแทบไม่ได้ใช้อะไรเท่าไหร่เลย โอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ